ว้าวออกมาจากนอกบ้านแล้ววู้ฮู้อันนั้นห้องส้วมรูปหัวใจ นายตามมาตามมา เดี๋ยว เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเสียงอะไร คือข้างบนมีกับดักที่เปิดอยู่ใครมันเปิดกับดักไว้บนนั้นวะตูจะต้องไปยังไงแล้วตูต้องทำอะไรต่อเดี๋ยวไปดูข้างนอกก่อนข้างนอกนี่มีอะไรโยนไหมฮะ ผมขออะไรที่มันโยนใส่กับดักข้างบนได้มั้งฮะนายห้องส้วมต้องมีอะไรแน่นอนเลยนายช่วยเราหน่อยสิ มีจริงด้วย เอา ขออีกรอบขออีกรอบ จะ นายชอบจริงๆเลยที่รู้ใจขนาดนี้นี่ไงที่โยนได้ไป เพียงแค่นี้เราก็เอาทิชชู่บ้านเขาไปโยนปุ๊บ เดี๋ยวเจ้าทิชชู่โยนขึ้นตรงเนี้ย ได้เหรอเอางี้กูขึ้นมึงโยนให้กูได้ไหม ไม่โยนด้วย เมื่อไหร่กูจะโยนทิชชู่ขึ้นได้ โยน โยน กูทนไม่ไหวแล้ว คือตูจะขึ้นข้างบน แต่ตูไม่มีชู่ ตูจะเอาทิชชู่จากตรงนั้นมาใส่ ตรงนี้ได้อย่างไร ฝากทิชชู่หน่อยไอ้นม ฝากทิชชู่น่ะ ฝากทิชชู่ นายก็รู้นะนายก็เห็นเราเนี่ยว่าเราแบบโอ้เราปวดหัวว่ะเอาจริงๆหรือว่าเราต้องไปหาอะไรมาแบบเป็นต่อยอดแห่งความบันไดล้วนวะตูก็ต้องเอาทิชชู่ขึ้นอยู่ดีป่ะวะ ทิชชู่ขึ้นอะ หรือว่ามันเอาขึ้นไม่ได้วะ หรือว่ามันมีอะไรที่แบบเราสามารถจัดการได้บ้างวะคือเราเล่นกันมานานแล้วอะนายช่วยเราสักครั้งเถอะ นะ ขอร้อง ก่อนที่จะไม่ได้ช่วย ตูจะโยนอะไรวะฮะช่วยตูสักครั้งตูยอมตายก็ได้อะฮะ ตูจะยอมตายชิโช มันติดอะไรวะ อ่ะเดี๋ยว ตูเริ่มใหม่เพราะว่าบั๊ก คือถามจริงนี่ คือไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมนอกจากทิชชู่เนี่ย คือมีอะไรนอกจากทิชชู่ไหมผมถามจริง คือทิชชู่เนี่ยองศาการโยนมันต่ำต้อยมากเลยอะ มาไว้ก่อนขอไปสำรวจ อันอื่นแป๊บคือผมงงมากว่าทำไม เดี๋ยว แกนทิชชู่ก็ได้เหรอถ้าเป็นแกนทิชชู่ที่โยนได้ไหมผมถามหน่อยโยนตรงเนี้ย เมื่อไหร่จะอยู่ โอเคนี่จนปัญญาถึงขนาดใช้แกนทิชชู่โยนแล้วนะ คือ มันจะติดอะไรกัน <laughs> ตูเข้าบ้านแล้วนะตูกลับไปโดนฆ่าตายก็ได้ถ้ามันจะแบบ ยากเย็นแสนเข็ญเลยขนาดนี้นะตัวรองเท้ากลับด้วยเอาไหม ถ้ามันจะยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้มันมีวิธีการเล็งเป้าไหม อยากได้เล็งเป้าครับอยากได้เล็งเป้าครับ นี่เล่นคุ้มมากเลยนะอยู่นาน เอ้าแล้วทีรองเท้าได้เฉยอะไรวะเดี๋ยว ทีรองเท้าขึ้นได้ ทำไมทีแกนทิชชู่จะขึ้นไม่ได้ล่ะครับ เอ้าทำไมเดี๋ยวนี้คือโยนไกลจังวะ ปกตินี่คือไม่ได้อะลองทิชชู่อะ ไหนๆมันก็ให้ทิชชู่เรามาใช้แล้ว <laughs> คุณไม่ได้คิดไปเองเหมือนผมใช่ไหมทำไมผมรู้สึกว่า คือมึงมีทิชชู่ทำไม ฮะ มึงมีทิชชู่มาให้ทำกล่องเล่นเหรอทำกล่องขยับเล่นเหรอฮะ ในเมื่อ puzzle มันก็แค่ ดันกล่อง มึงให้กูโยนตั้งนาน